เมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ค่ายเสนาณรงค์ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา พลตรีปกรณ์ จันทรโชตะ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสอง เป็นประธานในพิธีสรงน้ำพระรดน้ำขอพรผู้สูงอายุและผู้บังคับบัญชาสร้างความสัมพันธ์อันดีกับเจ้าหน้าที่และกำลังพลที่ได้ปฏิบัติงานร่วมกันเหน็ดเหนื่อยมาตลอดทั้งปีได้คงความสุขสนุกสนานและรื่นเริงตามประเพณี โดยมีพันเอกธนุตพิสารสิทธิ์วัดรองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสอง รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสงขลาส่วนหน้า ฝ่ายทหาร พันเอกวัฒยุทธชูช่วย เสนาธิการมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสอง คณะผู้บังคับบัญชาตลอดจนกำลังพลและครอบครัวพร้อมใจแต่งชุดไทยและใส่เสื้อลายดอกในร่วมพิธี โดยภายในพิธีผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสอง ได้กล่าวอวยพรเนื่องในวันสงกรานต์ วันปีใหม่ไทย สรงน้ำพระพุทธรูปและรับการรดน้ำจากกำลังพลตามลำดับ จากนั้นคณะผู้บังคับบัญชาและกำลังพลได้รับประทานอาหารร่วมกันมีการออกบูธอาหารจากหน่วยต่างๆและมีการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านสร้างความสุขรอยยิ้มให้กับกำลังพลที่เหน็ดเหนื่อยจากการปฏิบัติหน้าที่เพื่อประชาชนมาตลอดทั้งปี พลตรีปกรณ์จันทรโชตะผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสอง กล่าวว่าการที่ทุกคนได้พร้อมใจกันมาร่วมพิธีสรงน้ำพระพุทธรูปและพิธีรดน้ำขอพรผู้ใหญ่โดยถือเอาเทศกาลประเพณีวันสงกรานต์วันขึ้นปีใหม่ของชาวไทยเราถือว่าเป็นกิจกรรมที่น่ายกย่องเป็นอย่างยิ่งเพราะเป็นความดีงามและยังเป็นการรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามมาให้คงอยู่ต่อไปขอให้ทุกท่านจงรักษาความดีนี้ไว้ตลอดไปและพยายามตั้งใจทำงานในหน้าที่ให้ดีที่สุดตลอดจนดำเนินชีวิตประจำวันให้อยู่ในทางที่ถูกต้องดีงามความสุขสวัสดิ์และความเป็นสิริมงคลก็จะบังเกิดแก่ท่าน ทั้งหลายและในโอกาสอันเป็นมงคลนี้ก็ขอให้พรที่ท่านได้ให้มาจงมีผลสนองตอบแก่ท่านเป็นร้อยเท่าพันทวีและมีความสุขความเจริญในสิ่งพึงปรารถนา
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคลึกครื้นเรื่องสงกรานต์กันพอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ๋ยมะเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์ เชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่ปะไร เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่ปะไร
ฟังพี่นี่ชวนพี่เชิญควันเดินมันเปิ่นสะเทินท้อถอยชีวิต ว่าเรานั้นน้อยๆรำแล้วจะพลอยลอยควางกลางลานดอกเอ้ยฟักทองรักจะร้องรำเต้นประสาเราเล่นสงกรานต์ มาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป มาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป ฟ้าใหม่แล้วละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโนนเงจะโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
รำคู่อยู่เคียงใกล้กันและสายสวงมันสั่นมันซึมเสียวงามแท้รำไทยเลื่อยไหลลดเลี้ยวเราร้อยก่อนเกลียวเกลียวปลิวปลิวลมดอกเอ๋ยชะบาเหมือนนางฟ้ามาไกลมาเย้ายวนให้หลงชม
อ๋อ นางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามตรงห่มสบาย
อ๋อนางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามตรงห่มสบาย
ฟ้าใหม่แล้วละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโนนเงจะโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ รำคู่อยู่เคียงพี่ชายหัวใจมันสายโยนสายยายขวาเดินกายคนพันกลขวัญคลอยฟ้าไปค้างไปคาสุขาวดีสวรรค์สงกรานต์แสนจะนานสนุกรำแล้วเป็นสุขทุกที สิเธอถึงว่านะสิสงกรานต์ทั้งปีรำกับพี่เรื่อยไป สิเออถึงว่านะสิสงกรานต์ทั้งปีรำกับพี่เรื่อยไป